เพราะมีมนุษย์ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่ชาญฉลาด มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่าคนอื่น แต่ความล้ำหน้าเทคโนโลยีของอเมริกา ถูก ตัด ขัดแย้งโดยภาพของความชุลมุน การเผาบ้านเผาเมืองกลางเมืองทั่วประเทศเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่า นี่คือสถานการณ์ที่เรา ไม่สามารถจะเข้าใจได้เลยครับว่าสังคมอเมริกันที่ถือว่าตัวเองเป็นผู้นำระดับโลกนั้นเนี่ย จะอยู่ในภาวะคล้ายๆกับประเทศโลกที่3มีการกลั่นแกล้ง คนที่เป็น ชนกลุ่มน้อยด้วยวิธีการถึงขั้น ทำให้เสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับโรคระบาด ในทั้งที่อเมริกานั้นเป็นผู้นำทางด้านการแพทย์ อย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่นี่แหละครับ คือความล้มเหลวของ ผู้นำอเมริกันอย่างโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์บริหารประเทศที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วยวิธีการวิธีคิด แบบโลกที่3ทรัมป์จัดการกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเองด้วยวิธีการแบบเผด็จการในประเทศ ด้อยพัฒนาเลยครับ เช่นจัดการกับ Twitter หลังจากที่ Twitter ขึ้นป้ายเตือน ข้อความที่ทรัมป์เอาขึ้นว่าต้องเช็คก่อนว่าข้อความนี้ ถูกต้อง แม่นยำหรือไม่ และเมื่อทรัมป์ขึ้น Twitter อีกครั้งหนึ่งท่ามกลาง จลาจลนั้นบอกว่าถ้าหากยังมีการปล้นสะดมกันกลางถนน จะส่งทหารเข้าไปยิงทิ้ง ซึ่ง Twitter ก็ขึ้นข้อความเตือนว่าข้อความเช่นนี้เป็นการยกย่องความรุนแรงซึ่งผิด ต่อหลักการของ Twitter ในการให้ผู้คนเขียนข้อความขึ้นไปทรัมป์โกรธมาก บอกว่านี่คือการลิดรอนเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น และลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารให้ยกเลิกสิทธิพิเศษที่ให้กับโซเชียลมีเดียในฐานะเป็นสื่อที่ควรจะมีเสรีภาพทรัมป์ค่อยๆลิดรอนเสรีภาพของสื่อ ตั้งแต่เรียก New York Times CNN Washington Post ว่าเป็น Fake News ทั้งที่สื่อเหล่านั้นเป็นสื่อดั้งเดิมที่มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของสังคมอเมริกันมายาวนานเนี่ยแต่ทรัมป์เมื่อถูกตรวจสอบโดยสื่อเหล่านี้ก็ไม่ยอม สร้างความร้าวฉานแตกแยกในสังคมจนกระทั่งสาเหตุหนึ่งที่ความรุนแรงเช่นนี้เกิดขึ้น ก็เพราะทรัมป์ถูกมองว่าเป็นคนที่แยก เหยียดผิวเหยียดผู้หญิงและไม่ฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ไม่จับมือกับผู้ว่าการรัฐต่างๆ โดยเฉพาะถ้าเป็น ผู้ว่าการรัฐนายกเทศมนตรีที่มาจากพรรคเดโมแครตที่ตัวเองไม่เห็นด้วย เห็นภาพนี้ไหมครับที่ผมวางเอาไว้ข้างหน้า ความขัดแย้งด้านหนึ่งเนี่ยคือการประท้วงเผาบ้านเผาเมืองแบบที่ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่า สังคมอเมริกันจะฆ่าฟันกัน จะกลั่นแกล้งกันขนาดนี้ อีกข้างหนึ่งเราเห็นความสุดยอดของความเป็นประเทศที่สามารถจะสร้างนวัตกรรมทางอวกาศส่งจรวด ส่งมนุษย์อวกาศ ขึ้นไป ล่าสุดนี้ก็คือการ ร่วมมือกันระหว่างนาซากับเอกชนอย่าง SpaceX เนี่ย ที่ส่งมนุษย์อวกาศ ขึ้นไป บน ISS ซึ่ง โคจรรอบโลก ปฏิบัติการวิจัยกลางหาว มนุษย์อวกาศ สองคนนี้ก็ต้องถือว่าร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกในประมาณ 10 ปี ที่ มีการส่งมนุษย์อวกาศออกจากแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าจะส่งเสริม โครงการอวกาศเต็มที่ และก็ประกาศว่า จะต้อง ให้มนุษย์กลับไปดวงจันทร์ และต่อไปก็จะขึ้นดาวอังคารโดยสหรัฐอเมริกานี่เองแหละ จรวดที่ขึ้นไปของ SpaceX ชื่อ Falcon 9 ครับ แคปซูลที่ถูกส่งขึ้นไปเนี่ย ชื่อ Crew Dragon มังกร นำโดยทีมของ SpaceX ใน Control Center ที่ฟลอริดา และที่เมืองฮอว์ธอนที่แคลิฟอร์เนีย จะไปถึง ISS เช้าวันอาทิตย์เวลาบ้านเขา มนุษย์อวกาศสองคน เป็น ผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์สูงครับของอเมริกา ชื่อโรเบิร์ตเบนเคนและก็ชื่อดักลาสเฮอร์ลีย์ ถือว่าเป็นการคัดเลือก มนุษย์อวกาศที่เข้มข้น แล้วก็ยังจะมีการเตรียมการที่จะเปิดให้ผู้มีสตางค์ผู้สนใจเนี่ยเป็นลูกค้าไปเที่ยว ใน ISS หรือในสถานีอวกาศ ที่หมุนรอบโลก ก็ยิงขึ้นไปด้วยแคปซูล ที่บริษัทเอกชนกำลังจะร่วมกันสร้างนี่แหละครับ ถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่ มีการยิงจรวดขึ้นอวกาศหลังจากที่กระสวยอวกาศ ของนาซานั้นถูกปลดระวางไปตั้งแต่ปี 2011 ก็คือ 9 ปีพอดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยนาซาไม่ได้ทำเองครับนาซาจ้าง โครงการอวกาศของรัสเซีย ในการส่งมนุษย์อวกาศ ไปบนสถานีอวกาศ แต่ว่าแน่นอนครับมันเรื่องของศักดิ์ศรีการเมืองด้วย อเมริกาจะไปฝากให้รัสเซียส่งมนุษย์อากาศตัวคือขึ้นไปได้อย่างไร ก็จึงจับมือกับบริษัทเอกชน เช่น SpaceX ของ อีลอน มัสก์จนประสบความสำเร็จ ดังนั้นนี่ครับเป็นภาพเช้าวันนี้ที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า ความวุ่นวายสับสนในอเมริกานั้นยังเดินหน้าต่อไป เรายังไม่รู้จะจบอย่างไรครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย การเดินขบวนประท้วงการเผาบ้านเผาเมืองปะทะกับตำรวจในเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นลอสแองเจลิสฮิวสตันดัลลัสนิวยอร์กด้วยครับ นิวยอร์กซึ่งเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ศูนย์กลางการค้าขาย ซึ่งก็กำลังอยู่ในภาวะลำบากลำบน เพราะโควิด -19 อยู่แล้วครับ พอเจอเรื่องของ ผิวดำตำรวจขาว และมีการฉวยโอกาสจากกลุ่ม ที่ต้องการก่อจลาจลเนี่ย นิวยอร์กก็กลายเป็นยิ่งกว่าโลกที่ 3 อีก เดินออกไปนอกบ้านไม่ได้เลย เพราะว่าจะมีการตีรันฟันแทง จะมีการยิงแก๊สน้ำตา จะมีการตามไล่ล่าวิ่งไล่กันเหมือน กับเป็นเมือง ป่าเมืองเถื่อนอย่างนั้นเลยครับ แล้วลองวาดภาพดูถ้าเห็นภาพของการเดินขบวนประท้วง ไปออกกันหนาแน่นเนี่ย ประเด็นเรื่องที่จะมี social distancing ให้อยู่กันห่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่โรคระบาดอีโควิด -19 ก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ ดังนั้นมันจะมาทับซ้อนปัญหาก็คือว่าโควิด -19 ก็จะไม่หายไปจากอเมริกา เพราะมีการรวมตัวกัน มีการปะทะกัน เลิกคิดไปถึงเรื่องจะอยู่บ้าน stay home หรือว่าเลิกคิดกันว่าจะมีการเดินกันห่างๆ จะไปร้านอาหารจะชุมนุมกันก็ระมัดระวังนั่นเลิกคิดไปเลย ความแค้นความโกรธนั้น ทำให้คนอเมริกันในหลายๆเมืองเลิกปฏิบัติการสู้กับโควิด -19 หันมาสู้กันเอง คนจะตายคนจะหมดหวังที่สำคัญที่สุดคือสังคมอเมริกัน จะมองไม่เห็นว่าตัวเองจะหลุดพ้นออกจากนรก การเมืองที่มีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำกับนรกโรคระบาด ตามมาด้วยนรกแห่งความรุนแรง ความเกลียดชัง การไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ การไม่สามารถจะหาจุดพบจุดกลาง ระหว่างคนผิวขาวผิวดำ คนยากจนคนร่ำรวย ให้มาสามารถอยู่ร่วมกันอย่างที่เขาเรียก American Dream ความฝันของอเมริกาที่ให้เป็นดินแดนแห่ง การสร้างความเท่าเทียมโอกาสให้กับทุกคน วันนี้โลกกลับตาลปัตรครับ ดังนั้นสิ่งที่เราพูดถึงโลกหลังโควิด -19 เนี่ย มันจะมีภาพนี้เข้ามาด้วยครับว่าประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาที่สุดร่ำรวยที่สุดอย่างอเมริกากำลังจะถอย ถอยเพราะความเจริญรุ่งเรืองนั้นไปกระจุกอยู่ที่คนบางกลุ่มบางก้อน ความเกลียดชังนั้นได้กลายเป็นสิ่งที่คนอเมริกันในภาคส่วนต่างๆ ถือเป็นจุดยืนของตัวเอง แทนที่จะยื่นมือไปเพื่อที่จะสร้าง ความปรองดองความเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน ความล้มเหลวของระบบ อเมริกัน ไม่ได้แปลว่าจะต้องถูกทดแทนด้วยระบบเผด็จการหรือระบบ รวมศูนย์อำนาจนะครับ นั่นก็มีจุดอ่อนของตัวเขาเองเหมือนกัน แต่ก็มี บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Global Times ของจีน เขียนใน Twitter บอกว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์ตอนที่ฮ่องกงมีการเดินขบวนต่อต้านเผาบ้านเผาเมือง ท่านบอกว่าให้รัฐบาลปักกิ่งไปต่อรองเจรจา หาทางออกร่วมกันอย่างสันติใช่ไหมตอนนี้เนี่ยท่านไปเจรจากับพวกเผาบ้านเผาเมืองในอเมริกาสิ นี่ครับ นี่จีนกำลัง บอกทรัมป์ว่าเห็นไหม คุณมายุ่งวุ่นวายกับเรื่องฮ่องกง คุณไม่เข้าใจหรือว่าคนบางส่วนที่เรียกร้องอ้างว่าเรียกร้องประชาธิปไตยนั้นเนี่ย เขาคือนักก่อจลาจลต้องการสร้างความวุ่นวายอย่างเดียวเท่านั้นไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น อเมริกากำลังเจอกับจีนที่กำลังโต้กลับมา แต่ไม่ได้แปลว่าจีนไม่มีปัญหานะครับ จีนก็จะมีปัญหาแบบของจีนแต่วันนี้เรามาดูเรื่องอเมริกาที่ลุกเป็นไฟ น่ากลัว และจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด